หวัดดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าส่องเบิ่งเห็ดพี่น้อง ยายพ้อเห็ดเผิ้งแล้วล่ะ จักเห็ดเผิ้งแบบว่าเฮากินบ่ได้นะ เห็นบ่ ตุ๊ปุอยู่ นี่ เห็ดเผิ้ง ส่วนมากเห็ดเผิ้งเหลืองๆ จั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิออกก่อนนี่ เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เอ้ย เฮ้อ เบิ่งพี่น้อง เอาโลดแล้ว ขวัญกะต่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย เบิ่ง เห็ดมันปูจ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อ ของก็พ้อ นี่ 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 เบิ่ง เห็ดมันปู เป็นขวัญกะต่าเด้อ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นก็สิออกอยู่เด้เนี่ย เบิ่ง เอาเพิ่นไว้นี่ เห็นบ่ เพิ่นดอกขาวๆ นี่ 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 <laughs> เฮ้อ สันมาหาดีๆ เพิ่นบ่ทันได้โผล่ ยายว่าบ่แม่นแล้ว ใส่ตีนเพิ่นแล้วเคลียร์พี่น้องเบิ่ง หงายท้องพาลาน นี่ เอาเพิ่นไว้นี่ล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นเตรียมสิออก เพิ่นรอแต่ฝนเนาะพี่น้อง นี่ เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง เพิ่นออกแล้วล่ะ เพิ่นหนึ่งมุดอยู่ใต้ใบไม้ ยายบ่เคลียร์เพิ่นดอก เบิ่ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งดอกเหลืองพี่น้อง เห็ดเผิ้งอันที่ว่ากินบ่ได้ เพิ่นเริ่มออกซุปีสิเห็นเห็ดอันนี้ล่ะก่อน เผิ้งนี่ล่ะ อันนี้เผิ้งหยังพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งขาลาย ย่างต่อพี่น้อง สิเห็นสิได้หยัง ถ้าลุ้นซ่อยกัน ดอนนี่สิเป็นดอนเห็ด เห็ดมันปูพี่น้อง กับเห็ดเผิ้งแหน่ผสมกัน เพิ่นบ่ทันออก เพิ่นรอฝนอยู่พี่น้อง ฝนทำท่าสิตกมื้อใดก็บ่ตกจักเทื่อ ตกปอกแปกปอกแล้วก็ไป แห้งๆ แต่ว่าเห็ดพร้อมสิออกเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิรอแต่ฝนเนาะ กินข้าวแล้ว ออกมาย่างภาคบ่ายพี่น้อง ยายกวนเชอรี่ กวนตากแล้ว จั่งค่อยออกมา กินข้าวแล้วก็ออกมา กวนเชอรี่ไว้พี่น้อง ตากแห้งไว้ เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ย บุ้ย พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เห็ดมันปู พู้น ได้สองดอกแล้ว เห็นบ่ ได้สองดอก สองดอก มึงแว่นตายาย เสียใส่ถุงเสื้อก็เสีย ยายสิเปลืองนำแว่นตาพี่น้อง เสียสี่ห้าอันแล้วแว่นตา พี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่ลาวไปพ้อดอกหนึ่ง ถามว่าไปพ้ออยู่ไส อยู่หม่องพุ้นล่ะ มันเคยออกพะนะ เป็นสามสี่ดอกพอดีพี่น้อง เปลี่ยนป่าใหม่ เฮาไปเบิ่งเห็ดอัน รอแต่ฝนตกพี่น้อง รอฝนอย่างเดียว เห็ดก็พร้อมสิออก คือสิออกดีๆ นี่ล่ะ แต่ว่ารอฝน เปลี่ยนป่าใหม่พี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดเป็นกอๆ เห็ดปะการังเฮา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ เห็ดเพิ่นอยู่ใต้อัน พุ้น เพิ่นก็อยากออกเนาะ พุ้น เห็ด เพิ่นก็อยากออก พ้อเห็ด เบิ่ง สิแม่นเห็ดอีหยังบ่ออกเป็นหมู่พี่น้อง นี่ หลายดอกอยู่ สิแม่นเห็ด เพิ่นเอิ้นเห็ดข่าเนาะ นี่ เห็ดข่า เห็ดขาวจ้ะ เพิ่นเอิ้นเห็ดข่าบ่ อันนี้ปุ้งปุ้งสิแม่นบ่ แม่นอีหลี เห็ดอีหยังบุ แต่เบี้ย เสียงรถมาขนไม้ ปาด เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดเผิ้งอีหยังพวก ตั้งเห็ดเทอเลออยู่ เห็นบ่ จักสิพาย่างไปเบิ่ง เผิ้งเหลืองพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลือง นั่น เห็ดเผิ้งขาเหลือง ที่เฮาบ่กิน นั่นอีก พู้นอีก ไปเบิ่ง มีหลายดอกอยู่พี่น้องนั่น นั่นอีกจุ่มหนึ่ง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก เบิ่งพี่น้อง เนี่ย ปาดติโต จุ่มหนึ่ง เห็ดเผิ้งขาเหลือง เห็ดอันนี้ล่ะพี่น้อง ที่เฮาบ่กินเพิ่นออกก่อน เห็ดเผิ้งขาเหลือง ปาด สร้างว่าแท้เบิ่ง <laughs> มันเห็ดเผิ้งขาลายบ่นี่ เบิ่ง สามดอก สงสัยเผิ้งขาลายเด้นี่พี่น้อง แม่นบ่ หึ ก็ซ่างเพิ่นต่อว่า เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว พ้อหลายดอกอยู่เด้เนาะพี่น้อง เผิ้งเฮาบ่กินก็ซ่าง ว่าแต่พ้อก็มีแฮง อันเห็ดเพิ่นพร้อมออกเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นรอฝนนะ เพิ่นรอฝน บริเวณเนี่ยก็เพิ่นสิออกเบิ่ง เพิ่นฮ่มดีดี อากาศเย็นดี เนี่ย ก็สิเห็นเพิ่นออก ฮ่มเย็นดีดีพี่น้องหม่องเนี่ย ดงนี่สิเป็นเห็ดปะการัง ฝนก็ตั๋วแต่ยายพี่น้อง ว่าสิตกก็บ่ตก มืดมาซื่อๆ ฮ้องมาซื่อๆ ปอกแปกปอกแปกแล้วก็ไป <laughs> ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง รอแต่ผลเนาะจ้า ช่วงรอผลยายก็สิไปหาเก็บเม็ดพันธุ์ผัก ไปเก็บ พาไปเบิ่งอันผักตั๊กแตนพี่น้อง เชอรี่ก็ว่าทันได้ไป ถามพ่อใหญ่เกิน หวัดดีค่ะ